ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันสร้างบุญสร้างกุศล ได้พากันบำเพ็ญเพียร ได้ถวายทานภัตตาหาร และ เครื่องบูชาบวงสรวง ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ได้อุทิศผลบุญกุศลให้บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ที่หมดโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลอันมีบรรดาบัมพบุรุษ เจ้าที่เจ้าทางและเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย และขอน้อมถวายแด่ เทพเทวดาปกปักรักษาครูบาอาจารย์ ก็ถือเป็นการสร้างกุศลสรรสร้างหนทางให้ตัวเองนั้นหมดเวรหมดกรรม จะได้ไม่ต้องมาชดใช้มีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตอยู่ในวัฏฏะสงสาร มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น ย่อมเกิดความเสียหาย ย่อมเกิดเสียเวลา และก็เกิดความ <coughs> ล่าช้า และก็จะเป็นผู้ขาดโอกาส ดังนั้นผู้ที่พยายามที่จะไม่ก่อกรรมทำเข็ญพยายามที่จะชดใช้เวรใช้กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะนำตัวเองนั้นไปสู่การเป็นผู้เข้าถึงธรรม บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ได้เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้ชนะใจตัวเอง การชนะใจตัวเองนั้นหากเป็นผู้ที่ <coughs> ได้ศึกษาได้เข้าใจทางธรรมแล้ว ก็จะมีแต่อุปนิสัยจะมีแต่ จิตใจหรือมีเวทนาที่เรียกว่าเป็นอุเบกขาเวทนา อุเบกขาก็คือความไม่หวั่นไหว เพราะมนุษย์นั้นถ้าเป็นผู้ได้รับการ เกาด้วยรับการอบรมในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรก็จะกลายเป็นผู้มีความอดทนอดกลั้น แต่มนุษย์ผู้ใดก็ตามไม่เคยได้เข้าสู่กระบวนการของการการทำความสงบและก็เข้าถึงการ <coughs> ทำสมาธิ จะทำให้ใจเป็นอุเบกขานั้นจะเป็นเรื่องยาก อุเบกขานั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะต้องเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ หากไม่มีจิตใจที่เป็นอุเบกขาเราก็จะมีสองอารมณ์ คือมีความพอใจชอบใจกับความไม่พอใจไม่ชอบใจ ความพอใจหากเป็นเรื่องของการที่จะต้องไปผูกพันให้เป็นกองกิเลส ก็จะกลายเป็นการสร้างภพสร้างชาติ มีแต่ความทะยานอยาก มีแต่ตัณหา หากไม่ถูกใจก็จะเกิดความโกรธความแค้น เกิดอาฆาตพยาบาท เกิดจิตที่ขุ่นมัวเศร้าหมอง ดังนั้นทั้งพอใจชอบใจกับไม่พอใจไม่ชอบใจนั้นก็ยังเป็นโทษเป็นภัยสำหรับผู้บำเพ็ญเพียร เราจะต้องทำใจให้เป็นกลาง ทำใจให้เป็นกลางก็คือทำใจให้เป็นอุเบกขา อุเบกขานั้นเป็นสิ่งสำคัญ อุเบกขานั้นเป็นธรรมสำหรับผู้บรรลุ เป็นธรรมสำหรับผู้จะเดินทางไปสู่การทำตัวเองให้พ้นจากอาสวะกิเลส อุเบกขา ก็จะทำให้เรานั้นไม่เป็นคนชัง ไม่เป็นคนโลภ ไม่เป็นคนโกรธ ไม่เป็นคนหลง ไม่เป็นคนกลัว เพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวง หากไม่มีใจที่เป็นอุเบกขา ก็จะมีใจที่ไม่มีความยุติธรรม เมื่อไม่มีใจยุติธรรมนั้น ก็จะกลายเป็นคนที่มีจิตใจขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็จะพากันไปตัดสินพิพากษาในเรื่องต่างๆที่บางครั้งบางคราก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่ตรงกับสิ่งที่มีเหตุมีผลหลักฐาน เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ดังนั้นผู้ที่ได้ไม่รับไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนก็จึงกลายเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรม